พบแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลโผล่ในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เตือนให้ประชาชนนั้นเฝ้าระวัง และหากพบแหล่งแพร่พันธุ์ก็ขอให้แจ้งให้เจ้าหน้าที่ทราบทันทีค่ะ ชาวบ้านจับแมงมุมสองตัวมาส่งให้กับเจ้าหน้าที่กีฏวิทยา สำนักงานป้องกันและควบคุมโรคที่ สิบเอ็ด นครศรีธรรมราชตรวจสอบ หลังไปพบว่าทำรังอยู่ในบ้านที่อำเภอช้างกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เพราะมีลักษณะคล้ายแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลที่มีพิษอันตรายและเคยกัดคนตายมาแล้ว เมื่อตรวจสอบภายนอกพบว่าลำตัวมีสีน้ำตาล ใต้ท้องแมงมุมมีรูปนาฬิกาทรายสีส้มชัดเจน ด้านหลังมีสีดำสลับขาวตัวใหญ่เป็นตัวเมียตัวเล็กเป็นตัวผู้ เจ้าหน้าที่จึงได้ยืนยันว่าแมงมุมทั้งสองตัวเป็นแมงมุมแม่ม่ายสีน้ำตาลจริง ซึ่งยังไม่เคยพบว่ามีการแพร่พันธุ์ในพื้นที่ดังกล่าวก่อน ต้องลงพื้นที่ตรวจสอบหาแหล่งเพาะพันธุ์ พร้อมกับแจ้งเตือนชาวบ้านให้ระวังอันตรายจากแมงมุม หากพบให้แจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็รายงานจากศูนย์ข่าวภาคใต้โรงแรมเมโทรโพลจังหวัดภู